หมอคะ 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 หมอคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่หน้าตาหมองคล้ำ ผิวพรรณไม่ชุ่มฉ่ำ จะให้หมอช่วยแนะนำยาบำรุงกำลังดีๆบ้างไหมคะ
หมอคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ แล้วก็มีตกขาวช่องคลอดไม่กระชับสามีไม่อยากจะกลับ มียาอะไรที่จะช่วยให้สวยดูฟิตพิชิตใจชายละมีไหม
อ๋อ มีสมุนไพรรากสามสิบ
คืออะไร
อีกชื่อมันคือสาวร้อยผัว สรรพคุณที่ลงตัวแก้ปัญหาของสตรี บำรุงผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส กระชับช่องคลอด และภายในให้เป็นสาวใหม่อยู่ตลอดเวลา ใช้ได้ทุกส่วนตั้งแต่รากใบผล ประโยชน์มากตลอดทั้งต้น รากสดนำมาแกงใบมันทำกับแกล้มเครื่องเคียง รากตัดแห้งชงกินเป็นชา และนำมาเป็นยาแคปซูล หรือจะใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านทำยาดมเหล้าดองน้ำผึ้ง เพิ่มเสน่ห์ให้มันตราตรึง
หุยประโยชน์เยอะขนาดเนี้ยระวังให้ดีแล้วจะสูญพันธุ์นะ ถ้าคนเขารู้อ่ะเขาจะขุดไปใช้กันหมด
อ๋อ ไม่นะ ชุมชนของฉันมันมีสมาร์ทฟาร์มส่งเสริมให้ชาวบ้านช่วยกันขยายพันธุ์ เพาะเมล็ดใช้เทคโนโลยีเพื่อควบคุมการปลูกการผลิต เป็นเทคโนโลยีชีวภาพมั่นใจว่าสะอาดเพราะมันปลอดภัย ลูกส่งเสริมต่อไปถึงการทำการผลิตให้มีมากมายหลากหลายรูปแบบเหมาะกับเพศและวัย ใช้อย่างคุ้มค่า ทุกส่วนเหมาะสมราคาสินค้าชุมชน
อ๋อ งั้นทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเลยดีไหม เพราะดอกมันหอมส่งกลิ่นไปไกลไกล ชื่นใจคนได้มาชม
เฮ้อ คุณหมอจะต้องภูมิใจในตัวฉัน
รากสามสิบ สมุนไพรไม้เลื้อยเนื้อแข็ง มีหนามแหลม มีเหง้าและรากใต้ดินคล้ายรากกระชาย ดอกมีขนาดเล็ก สีขาวแยกเป็นช่อ มีกลิ่นหอม เป็นต้นที่มีผลสดลักษณะกลม ผิวมันเรียบ และมีเมล็ดสีดำ สรรพคุณเด่นด้านการบำรุงสตรี อีกทั้งยังได้รับการวิจัยสรรพคุณมากมาย เช่น ฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียและเชื้อรา คลายกล้ามเนื้อมดลูก บำรุงหัวใจ ลดการอักเสบ แก้ปวด ยับยั้งเบาหวาน ปราบเซลล์มะเร็ง กระตุ้นภูมิคุ้มกัน และอีกมากมาย สรรพคุณดี ขนาดนี้ ไม่มี ไม่ได้แล้ว